วิธีหลอกสมองให้รวยและสำเร็จเร็วมากขึ้นทำตามนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราลงมือทำก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลงมือทำแล้วก็ใช้ความคิดนะครับหรือแรงขับเคลื่อนภายในเนี่ยก็จะทำให้คุณสำเร็จเร็วขึ้นครับ โดยการที่เราต้องทำงานกับจิตใต้สำนึกหรือ unconscious mind ครับ การทำงานกับจิตใต้สำนึกมีข้อดีคือ สมองเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือหลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างให้คุณลองจินตนาการดูสิครับว่า คุณเดินไปที่ตู้เย็นของบ้าน หยิบมะนาวมาลูกหนึ่งนะครับ แล้วคุณเอามีดฝานบางๆนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ คุณจิ้มเกลือนะครับ แล้วคุณก็บีบมันใส่ปากครับ คุณรู้สึกว่าคุณน้ำลายสอไหมครับ หรือบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณแบบอยากจะกินมะนาวไหมครับ หรือคุณรู้สึกถึงความเปรี้ยวของมะนาวไหมครับ นั่นแหละครับ สมองไม่รู้เลยว่าอะไรคือความจริงอะไรคือหลอก แต่เวลาที่เราพูดถึงมะนาวเนี่ยมันน้ำลายสอเข้ามาจริงไหมครับ เช่นเดียวกันคุณอยากสำเร็จแบบใดจินตนาการและสร้างความรู้สึกแบบนั้น ซ้ำๆย้ำๆคิดมันอยู่ในหัวบ่อยๆ ประกอบกับการลงมือทำที่มากพอนะครับ และนี่แหละครับเป็นวิธีการหลอกสมองให้รวย โดยที่ไม่ได้ต่อต้านไม่ได้รู้สึกอึดอัด เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับได้รับแล้ว มีแล้วเป็นแล้วใครคิดว่าชอบคลิปนี้พิมพ์เลยครับว่าชอบโอปป้าอิสาน MasterCoach NLP สวัสดีครับ